สมัยตอนที่ไปเที่ยวบ้านคุณย่าที่ต่างจังหวัด เราก็จะใช้รถไฟเนี่ยเป็น พาหนะหลักในการเดินทางเลยนะครับ มาแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง ถ้าคุณคิดถึงเส้นทางรถไฟที่สร้างโดยเชลยศึกบนโลกใบนี้ คุณจะคิดถึงที่ไหนเป็นอันดับแรก แน่นอนครับ ทุกท่านจะต้องคิดถึงที่จังหวัดกาญจนบุรี เพราะว่าที่นั่นค่อนข้างมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก แต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาย้อนรอยสู่จุดเริ่มต้นของกิโลเมตรที่ศูนย์ กับเส้นทางรถไฟสายมรณะครับ จากจุดเริ่มต้นอย่างที่ผมบอกว่า หมุดตัวแรกนะครับได้ถูกปักลงเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองสี่แปดห้านะครับ ซึ่งเป็นหมุดหมายสำคัญเลยเป็นจุดสำคัญของยุทธศาสตร์ของเส้นทางสายมรณะเลยครับที่เริ่มต้นจาก สถานีหนองปลาดุกอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนั่นเองนะครับเพื่อที่จะเดินทางสู่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็จะผ่านประมาณผมไม่แน่ใจว่า ห้า หก เจ็ด สถานี จนถึงสถานีปลายทางที่สถานีน้ำตกนะฮะซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายปลายทางที่จังหวัดกาญจนบุรีที่เป็น ชายแดน ต่อไปข้ามไปก็จะเป็นสู่ประเทศเพื่อนบ้านเราคือประเทศพม่านั่นเองนะครับผม รถไฟ ที่ออกจากหนองปลาดุกนะครับก็ในช่วงปกติเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามเขาเรียกว่าสามรอบ สามขบวนนะครับก็จะมีช่วงเช้ามืดเลย แล้วก็ช่วงสายหน่อยช่วง เก้าโมงยี่สิบ ที่ผมได้ออกมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็น่าจะเป็นช่วงประมาณสี่โมงกว่าๆ แต่ยังไงช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าสถานการณ์ไม่ปกตินะฮะก็ต้อง ลองเช็คกับทางการรถไฟให้ดีนะฮะลองเข้าไปเช็คดูนะครับเพราะว่าเวลาจะไม่ปกติก็จะมีอาจจะลดเหลือแค่วันละรอบก็เป็นได้นะครับผม โอ้โหผมไม่ได้นั่งรถไฟมาน่าจะเป็นเวลามากกว่าสิบปีแน่นอนนะฮะ คิดถึงสมัยเด็กๆอยู่เหมือนกันนะครับสมัยตอนที่ไปเที่ยวบ้านคุณย่าที่ต่างจังหวัด เราก็จะใช้รถไฟเนี่ยเป็น พาหนะหลักในการเดินทางเลยนะครับ ถ้านับเฉพาะเส้นทางรถไฟสายนี้ในปัจจุบันที่เริ่มต้นจากกมศูนย์ยาวไปจนสุดเขตแดนที่สถานีน้ำตก จากเดิมที่มีความตั้งใจที่จะสร้างรถไฟเส้นนี้ข้ามไปยังฝั่งพม่า คำถามแล้วทำไมล่ะจะต้องใช้เส้นทางนี้ จากที่ผมค้นพบมาว่าทหารญี่ปุ่นมีความต้องการที่จะใช้เป็นเส้นทางในการขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อข้ามไปโจมตีพม่าและอินเดียนั่นเองครับ ซึ่งผมก็คิดเห็นเช่นเดียวกันนั่นแหละครับ ไม่มีเหตุผลใดเลยที่จะต้องเดินทางอ้อมประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ ตัดเข้าไทยเลยง่ายๆดีกว่า แล้วตอนนี้ผมก็ได้ยืนอยู่ท่ามกลางสะพานข้ามแม่น้ำแคว ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก แล้วก็จะเห็นผู้คนนะครับ ต่างพากัน มาถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึก เดิมทีในญี่ปุ่นก็มีความตั้งใจที่จะสร้างเส้นทางรถไฟสายนี้ข้ามไปยังด่านเจดีย์สามองค์พม่า ส่วนที่เรียกกันว่าเส้นทางสายมรณะนั้นก็เพราะว่ามีการเกณฑ์เชลยศึกมาสร้างกันเป็นจำนวนแสนๆคนแต่ด้วยความที่ยากลำบากในสมัยนั้นทำให้เกิดการ ล้มตายกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บโรคป่าหรือการขาดแคลนอาหารต่างๆนานา ทำให้ไม่มีความสำเร็จในการสร้างนั่นเอง บางคนนะครับก็ถึงพูดกันว่า หนึ่งไม้หมอนต่อหนึ่งชีวิตเลยก็ว่าได้ หลังจากสงครามจบลงเส้นทางแห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้างมานานนับหลายปีครับ จนวันหนึ่งมีกองภาพยนตร์ต่างประเทศได้มาใช้สถานที่ในการถ่ายทำภาพยนตร์จนทำให้ฝรั่งได้รู้จักสะพานแห่งนี้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกครับ ทางการรถไฟก็เลยเล็งเห็นว่าควรที่จะบูรณะและกลับมาใช้งานได้ปกติ จนทำให้สร้างเส้นทางแห่งนี้ ยาวไปสุดจนที่สถานีน้ำตกในปัจจุบันนั่นเองครับ หากคิดดูแล้วนะครับเราก็จะพบว่าการพัฒนาเส้นทางคมนาคมขนส่งเนี่ย เพื่อแลกกับความสะดวกสบายนั้น ไม่ว่าจะเป็นยุคไหน ต่างก็ต้องใช้ต้นทุน แล้วก็ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างมหาศาลเป็นอย่างมาก แล้วก็ยังจะพบได้ว่า มันก็ยังมีอุปสรรคมากมายระหว่างการก่อสร้างอีกนะครับเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผม คำถามในใจผมในตอนนี้ก็คือมันคุ้มค่าแล้วเหรอครับกับการลงทุนขนาดนี้ แล้วถ้าไม่ใช้เส้นทางนี้ล่ะจะมีตัวเลือกอื่นอีกไหม นี่คือคำถามที่รอให้ทุกท่านนะครับมาหาคำตอบนะครับ เหมือนกับที่ผมพาทุกท่านมาเดินทางในวันนี้นะครับ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเส้นทางสายมรณะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับก็อยากทุกท่านติดตามนะครับเพราะว่าผมจะพาทุกท่านเดินทางขึ้นรถไฟต่อไปยังสถานีถ้ำกระแสนะครับผม ซึ่งเป็นเส้นทางที่ผ่าน โค้งแม่น้ำนะครับ เรียบไปอย่างสวยงาม ไม่ว่าจะเป็น ท่านไหนขึ้นมาบนรถไฟแล้วก็จะต้องชะโงกหน้านะครับออกไปถ่ายรูป ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามมากๆนะครับแห่งหนึ่ง